ลูก
ลูกจ๋า
หาลูก
ลูก ลูก
นี่ไงนี่ไงนี่ไงเดี๋ยวเฮ้ย
ลูก
เอ๊ะ
ลูกไหน
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ เบรกอีกหน่อยหัวโผล่แล้ว
ลูก
อยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลัง โอ้โห
ลูกจ๋า
โอ้ย
ลูกนะลูกแม่
โอ้ มีพ่อยังอะ พ่อไปไหนอะพ่อไปไหน
พ่อค่ะ
ว้าย
กลัว
กลัวกลัวด้วย
พ่อ
กลัวด้วยมัน
กลัว
กลัวเอ้ยนี่เป็นใครเนี่ยเป็นใครตกลงเป็นใครกันแน่
รู้แล้ว
ไอ้ใคร
นักร้อง
เป็นนักร้องด้วย
ใช่
มาจากค่ายไหนล่ะ ฮะค่าย RS เนี่ย
โอ้ยเล็ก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 
ค่ายแกมมี่ไง
โอ้ยใหญ่ไปใหญ่ไปใหญ่ไป ไม่ใช่ไม่ใช่
อาสยามไง
โอ้ยเหมือนกันเหมือนอะไรแต่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
แล้วมาจากค่ายไหนอ่ะ
ใครบางละจัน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 มีอาจยืนอยู่ถึงวันเพ็ญเดือน12น้ำก็นองน้ำก็นองเต็มตลิ่งรักทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทงวันเพ็ญเดือน12น้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง กระทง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 
เมื่อกี้ยังบางละจันอยู่เลยมาลอยกระทงอีกแล้ว
นักร้องนะ
ไอ้ฟันนี่เพิ่งเป็นหรือเป็นนานแล้วเนี่ย ไม่ใช่แล้วเป็นนักร้องจริงป่ะเนี่ย
จริงอ่ะ
นักร้องจริงเหรอ
แน่นอนอ่ะ
ต้องมีอัลบั้มส่วนตัวใช่ไหม
มีแล้วอ่ะ
มีอัลบั้มส่วนตัวด้วย
แน่นอน
แต่ยังไม่ได้โปรโมท
เธอ
มาโปรโมทเวทีนี้เวทีแรกเอาเลยไหม
มิวสิก
เอาฟังเพลงเลยจ้ะเฮ้ย เดี๋ยว ไม่ร้องนะ
ร้องเร็ว
ก็ร้องดังๆเลย
ร้องเร็ว
ไม่ได้ยินเลย
โอ้ยแลกไม้หน่อย
เป็นเรื่องไหม
มิวสิก
เอาเมียคิดมา โอ้ เพลงอะไรแกเนี่ย
เสียงกระซิบ
อ๋อที่มัน เนี่ยนะ เสียงกระซิบโน่น อาโปรโมท
ชอบเสียงกระซิบ
ชอบเสียงกระซิบ
ฟังรู้เรื่องตรงไหนวะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณคุณแม่นะคะ
พอแล้วครับ
นักรอบค่ะคุณแม่
เพลงนี้จำได้เนาะ อะไรอีกอะอะไรอีก
กลัว กลัวแล้ว
เดี๋ยวก่อนผู้หญิงคนนี้ท่าทางจะสติไม่ดีเราก็ศิษย์มีครูอาจารย์สอนมาตอนเราบวชอยู่บอกว่ามีคาถาทำให้คนสติดีขึ้นเด็กผู้หญิงคนนี้สติไม่ดีมาเราลองของเขาหน่อย
ผู้ชายคนนี้ มันต้องคิดไม่ดีไม่รักกับเราแน่เลย มันเห็นเราสวยใช่ไหม
เจ้าของเพลงเสียงกระซิบครับถึงนี่ครับ
ขอบคุณนะครับสำหรับเจ้าของรางวัลนะครับ ที่ มอบให้กับ น้องน้ำเพชรและก็ดาวตลกสาว
เราก็ศิษย์มีครู ลองทำน้ำมนต์เป่าเขาหน่อย ที่ทำมากระโตยตัวกระเต้ที่มันกระโตย ที่มันเต้ทำมากระโตยทำมากระเต้ทำมากระเต้ อะไรนะ
หายละหาย
น้ำมนต์กูกลืนหมดเลย
พี่จ๋า
แน่ใจว่านั้นว่าออกมาจากปาก
กลัว คนดีนะ
ตอนนี้ฉันก็ดีแล้วนะ
กติยานะ
จะบอด
เดี๋ยวจะฆ่า
เดี๋ยวก่อน ไม่ได้บ้าตั้งแต่กำเนิดไม่ได้บ้าตั้งแต่แรก แต่ว่าต้องมีอะไรทำให้บ้าแน่เลยเด็กคนนี้เราจะเลี้ยงไว้เอง แต่ผู้หญิงคนนี้เอาไงดี
ลูกแม่
ใช่
แม่มีสองลูก ลูกแม่หายไปลูก
มีสองลูก
ลูกแม่หายไปไหน แม่มีสองลูกอะ
โธ่ เปิดทรงเดชนะมาเอาลูกของฉันเดี๋ยวฉันก็พิการหรอก
ลูกหาย
ลูกอยู่หลังครัวเปล่า
ลูกแม่เหรอ ลูกแม่อยู่หลังครัว เดี๋ยวแม่หิวข้าวแล้ว
หิวข้าวเข้าไปนู่นอะไรจะกินอะไรอ่ะเดี๋ยวซื้อมาให้อะไรเอาไก่ KFC ไหม ฮะ
กินไม่เป็น
อ๋อกินพิซซ่าไหมพิซซ่า
ไม่อร่อยเลย
ได้ MK
ไม่เอาอ่ะ
แล้วกินอะไรอ่ะ
จะกินเกาะ
จะกินโกะ
เออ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 
จ้ะ
เอามาแกะเอามาแกะเอามาแกะ เออเออเออ
เออ พูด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 เลย พอแล้ว พอแล้วจะ ไปเถอะ โอ้อยู่ได้อยู่ดีอยู่ทนทาน เด็กคนนี้เราจะเลี้ยงเอาไว้เองแต่จะเลี้ยงเฉยๆไม่ได้เราต้องร้องก่อน เลี้ยงลูกคนบ้า ไว้กับมือ แล้วตั้งชื่อ ชาตรี จากกองเกียง เลี้ยงให้ดี ให้เจ้ามีความโก ผมชื่อสีชนเด็กชื่อชาตรี พอจบก่อนนี้เด็กโต
จากนี้พาพี่น้องพบกับเจ้าของอัลบั้มเพลง น้ำตาเพชรครับพบกับพระเอก